สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับผมวันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2565 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก หลังจากที่หวยออกไปเมื่อวานนะครับ ก็น่าจะถูกกินกันเป็นแถวๆ แต่โชคดีที่ผมไม่ซื้อหวยนะครับ หลายๆคนก็ถามว่าผมหายไปไหนหลายวันไม่ได้ทำรีวิวนะครับ เนื่องจากผมประสบอุบัติเหตุนะครับ ตกหลังคานะครับ ชั้น 2 ร่วงลงมาก็หัวกระแทกกับพื้นนะครับ ตอนนี้ต้องผ่าตัดสมอง เย็บไปทั้งหมด 30 กว่าเข็ม ตอนนี้รอพักฟื้นนะครับซี่โครงหัก 2 ซี่ด้านซ้าย ร่างกายตอนนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ก็ยังพูดภาษาคนรู้เรื่องอยู่ ยังไม่ถึงขั้นมนุษย์ต่างดาวนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำรีวิวให้ดู รีวิวตัวนี้นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 3,300 วัตต์ 24 โวลต์ ตัวนี้ต่อแบตก็ได้ ไม่ต่อก็ได้นะครับผม ตัวนี้จะบายพาสแผงแบบ 100% นะครับ เป็นยี่ห้อของอะไรเนี่ย น่าจะซันอีนะครับ ภาษาอังกฤษอ่านเองนะ ผมก็สะกดเอา เพราะว่าผมจบแค่ป.6 อ่านได้บ้างนิดหน่อย เดี๋ยวพาไปดู nameplate ด้านข้างเครื่องกัน ลิ้นผมก็น่าจะไม่ค่อยปกติ เพราะว่าสมองมันกระทบกระเทือนนะครับ อ่ะ พามาดูข้างเครื่องกัน แสงมันจะสะท้อนนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวพามาดู ข้างเครื่อง น่าจะมองเห็นนะครับผม ตัวนี้จะ MPPT ในตัวนะครับ 80 แอมป์ระบบ 24 โวลต์ 3,300 วัตต์ ตัวนี้จะรับแรงกระชากได้นะครับ สามารถ รันพวกปั๊มน้ำได้นะครับ มันมีแรงกระชากแรงพีคนะครับ ตัวนี้ รับโวลต์ VOC ก็คือตั้งแต่ 120 โวลต์จนถึง 450 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับสำหรับพวกเน้นใช้ไฟกลางวัน ไม่ต้องเน้นแบตเตอรี่นะครับ เน้นไฟจากแผงยิงตรงมาเลยนะครับ แปลงจาก DC เป็น AC ทันที รันแอร์ได้แบบสบายๆนะครับสำหรับคนงบน้อย ไม่ต้องใช้แบตเยอะ เน้นใช้ไฟพวกช่วงของกลางวัน แต่ถ้าจะใช้กลางคืนด้วยก็เน้นแบตเตอรี่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม ยังไม่มีเวลาได้ทำรีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าผมยังปีนขึ้นไปต่อแผงยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวล่วงมาอีกรอบนี้ก็คือต้องไปเมมอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลละ ต้องเข้าเตาเผาอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็มาถ่ายข้างเครื่องให้ดูก่อน ตัวนี้ก็ค่อนข้างฟังก์ชันที่จะครบนะครับผมตัวเดียวจบเลย MPPT ในตัว 80 แอมป์ระบบ 24 โวลต์ รับแรงกระชากพวกปั๊มน้ำพวกมอเตอร์ได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าคนที่เล่นโซลาร์เซลล์ก็น่าจะรู้นะครับผม ว่าตัวนี้ทำงานแบบไหน ก็ค่อนข้างดีนะครับผม แต่พอดีห้องเครื่องที่บ้านผมมันเต็มแล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ละ ตอนนี้ไฟก็เหลือแล้วนะครับผม เอาเดี๋ยวพามาดูบิลค่าไฟของเดือนนี้บ้างว่าผมจะต้อง จ่ายค่าไฟไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวพามาดูบิลค่าไฟนะครับ ที่ต้องชำระก็คือไม่เกินวันที่ 27 สิงหาคม 2565 จ่ายค่าไฟอยู่ที่ 40 บาท 90 สตางค์นะครับ อันนี้ทำไมคนสงสัยว่า ค่าไฟของผมนะครับ จริงๆก็แทบจะไม่ได้ใช้ไฟหลวงเลยแต่ว่าจะเสียค่าบำรุงรักษาหม้อนะครับเพราะว่าหม้อเป็นหม้อ 15 แอมป์แต่ถ้าเราไม่อยาก เสียค่าหม้อก็เป็นหม้อ 5 แอมป์นะครับแต่ว่าผมติด 15 แอมป์ไปละขี้เกียจไปเปลี่ยน ก็ค่อนข้างยุ่งยากก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ใช้ไปครับ เอาไว้เผื่อเวลาที่แบบพายุมันเข้าติดติดกันเลย นี่นะครับค่าไฟ 40.90 สตางค์ ก็ยังไม่จ่ายนะครับลีลาเยอะ วันที่ 27 นะครับผมที่ต้องจ่าย บางคนถามว่าติดโซล่าเซลล์คุ้มไหม ก็ให้ดูบิลค่าไฟนะครับว่าคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าปกติบ้านผมมันจะต้องจ่ายค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณ 6-7 พันนะครับเพราะว่าใช้จ่ายไฟทั้งหมดบ้านอะ3หลังแต่ผมมันเป็นคนจ่ายคนเดียว ผมเลยทำโซล่าเซลล์ติดตั้งเองใช้งานเองนะครับ ก็ลดค่าไฟได้เดือนหนึ่งประมาณสัก 6-7-8 พันนะครับ เพราะว่ากลางวันนี้ผมเปิดแอร์ประมาณ5ตัว นะครับก็บิลค่าไฟก็เห็นกันแล้วนะครับ 40.90 สตางค์ แล้วเดี๋ยวเตรียมค่าไฟขึ้นนะครับต้อนรับประมาณเดือนกันยาเนี่ย ก็น่าจะเฉียดไป5บาทนะครับยังไม่รวมแวต ถ้ารวมแวตแล้วน่าจะประมาณ5บาทกว่า อันนี้ก็มาถ่ายรีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับสำหรับบิลค่าไฟแล้วก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ของยี่ห้อ Sun E นะครับ อ่านว่า Sun E หรือเปล่าไม่รู้นะครับ SRNE ผมก็มัวนิ่มเอา อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแบตอีกรุ่นหนึ่งที่มาใหม่นะครับเป็น811นะครับของ CATL 141 แอมป์24 โวลต์ต่อ1โมดูลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าสวยแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวไปวัดเซลล์ให้ดูด้วยว่ามันแจ๋วไหม อ่ะสักครู่นะครับผม อ่ะเราพามาดูแบตเตอรี่นะครับขนาด141 แอมป์24 โวลต์ต่อ1โมดูลนะครับตัวนี้จะยิงเซลล์จากโรงงานนะครับผม balance มาเรียบร้อย ดูที่ busbar นะครับการ spot ยิงเซลล์มา จะต่างจากการขันน็อตนะครับผม เดี๋ยวผมมาวัดเซลล์ให้ดู บางคนถามว่าทำไมราคามันแพงกว่ารุ่นเก่าแน่นอนครับมันก็เหมือนรถแล้วครับผมตัวนี้มันจะรอบชาร์จอยู่ที่ 4,000 รอบนะครับตรงดีตรงที่ว่ามันไม่ติดไฟนะครับ มันเป็นตระกูล811นะครับ แต่หลายคนก็น่าจะรู้นะคำว่า811คืออะไร ไม่ได้ใบหวยนะหวยมันออกไปเมื่อวานแล้ว เดี๋ยวผมจะมาวัดเซลล์ให้ดูก็แล้วกัน ไอ้ติดติดติดนี่คือมิเตอร์ผมนะ ผมก้มมากไม่ได้หลังจะหลุด เดี๋ยววัดเซลล์ที่1ให้ดูนะครับ น่าจะมองเห็นนะ เซลล์ที่1 AC ไปละไม่ใช่ DC 3.6 นะครับเซลล์ที่1เซลล์ที่2 3.6 เซลล์ที่3 3.6 เซลล์ที่4 3.6 เซลล์ที่5 3.6 เซลล์ที่6 3.6 เซลล์ที่7นะครับ 3.6 มาดูแรงดันแบตมาที่เท่าไหร่ แรงดันแบตมาโดยรวมนะครับมาที่ 25.2 นะครับแต่ละเซลล์เป๊ะๆบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็สวยด้วย141 แอมป์ 24 โวลต์ 811 ยี่ห้อ CATL นะครับ CATL นี่เป็นสุดยอดอันดับหนึ่งของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รถไฟฟ้าที่เขาไปใส่ อีลอน มัสก์เอาไปใส่กับรถเทสลานะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าแรงแล้วอายุการใช้งานมันยาวนานครับเพราะว่ารอบชาร์จอยู่ที่ประมาณ 4,000 รอบ 4,000 รอบก็ตีเป็นราวๆประมาณ 10 กว่าปี โซลาร์เซลล์ความคุ้มค่าที่ไหนอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อยู่อายุการใช้งานยาวนานมันก็คุ้มค่าในการติดตั้งนะครับผม อันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับ จะได้ชัดๆเลยว่า สั่งของจากผมไปว่ามันมีของหรือเปล่านะครับไม่ได้ให้รอของนะครับ อันไหนมีผมก็บอกว่ามีอันไหนไม่มีก็คือไม่มีนะครับ ตัวนี้คือมาใหม่ล่าสุดเพราะว่ามาก่อนหน้านี้เป็น116แอมป์อันนี้มา141นะครับไม่ใช่116นะ ดู บาร์โค้ดยังอยู่เลย ความสวยนะครับ ถ้าทำระบบ48โวลต์ก็ไปต่ออนุกรมกันนะครับ2โมดูล ก็จะได้ในระบบ48โวลต์116บวก116เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ บวกกันเอานะผมก็บวกไม่ค่อยเป็นหรอก วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับคร่าวๆ กับแบตเตอรี่811 141แอมป์24โวลต์ ส่วนใครสั่งไป2โมดูลผมจะมีบัตรบาร์อนุกรมให้นะครับไปถึงก็สามารถต่ออนุกรมได้เลยไม่ต้องใช้สายนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับผม มาดูความสวยของแบตเตอรี่ 811 นะครับผม ข้อดีคือมันไม่ติดไฟนะครับผมการประกอบสารอะไรของเขาอะทางศัพท์วิทยาศาสตร์ผมก็ไม่เข้าใจนะ อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์กับผมก็ที่เบอร์โทร 0956267259 นะครับ 0956267259 ID Line ก็เป็น N เล็กนะครับ non2659 non2659 วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ สวัสดีครับ